ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ เทวดาจะตกตึก ปกติการป้องกันตัวเป็นเรื่องที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าพืชหรือสัตว์ต้องทำเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยจากภัยคุกคามที่มาเยือน น้อยมากที่สิ่งมีชีวิตไม่มีหรือไม่รู้วิธีป้องกันตัวเองเลยเพราะไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ แต่สุดท้ายสิ่งมีชีวิตนั้นมีความเสี่ยงสูงที่จะสูญพันธุ์หรือสูญพันธุ์ไปในที่สุด มนุษย์คือสัตว์ที่เอาตัวรอดเก่งที่สุด สามารถปรับตัวเพื่อความอยู่รอดได้ดีที่สุด แต่ก็แปลกใจที่คนบางคนไม่ปรับตัวไม่ป้องกันตัวเองจากสิ่งที่กำลังคุกคามในการดำเนินชีวิต ทั้งๆที่มีโอกาสมากมายที่จะป้องกันตัว ใช่แล้วครับ นักโทษชายทักษิณมีโอกาสถมเถ ที่จะคลายความสงสัยของผู้คนว่ายังนอนอยู่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ ป่วยหนักจริงหรือเปล่า กลับเลือกที่จะสร้างความคลุมเครือให้ผู้คนในสังคมเดากันไปเอง หรือคิดว่าทุกอย่างคือเรื่องส่วนตัวรู้กันเฉพาะในครอบครัวไม่จำเป็นให้สังคมได้รับรู้หรือรับรู้ไปก็ไม่มีประโยชน์อันใด หรือไม่ก็คือการเหิมเกริมคิดว่าจะทำอะไรก็ได้เพราะมีรัฐบาลอยู่ในอุ้งมือ คนที่ผ่านการก่อวิกฤตทางการเมืองมาแล้วและเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการกระทำของตัวเองจนต้องหลบหนีไปต่างประเทศอย่างยาวนานถึง สิบเจ็ด ปี ยังอยากจะเดินย่ำรอยเดิมอีกหรือ อย่าคิดว่าในรัฐบาลมีพรรคการเมืองที่เคยอยู่ต่างขั้วคือการสมานฉันท์จึงไม่จำเป็นต้องรับรู้ว่าสิ่งที่รัฐบาลว่าเรื่องชั่วเรื่องดีหรือไม่อย่างไร หรือแม้กระทั่งการได้รับอภัยโทษอย่าคิดว่าประชาชนที่เกลียดชังนักการเมืองคอร์รัปชันจะยอมรับโดยไม่รู้สึกอะไร ฉะนั้นให้ระวังไว้สิ่งที่บริวารกำลังทำให้นักโทษชายทักษิณอยู่นี้เขาเรียกว่าเหิมเกริม การใช้ทุกกฎหมายทุกระเบียบที่มีฟอกนักโทษชายทักษิณแล้วอ้างว่าทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายและหลักสากลให้ระวังไว้ว่าไม่อาจลบล้างเรื่องความชอบธรรมได้ฟังหลายคนหลายภาคส่วนในเครือข่ายของรัฐและรัฐบาลที่พูดถึงนักโทษชายทักษิณต้องยอมรับว่าพูดถูกต้องแทบจะทั้งหมด เช่นโรงพยาบาลตำรวจที่ให้ข่าวโดยพันตำรวจเอกหญิงสิริกุลศรีสง่าโฆษกโรงพยาบาลตำรวจถึงการขอขึ้นไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ พื้นที่การควบคุมผู้ต้องขังตามคำสั่งศาลเป็นพื้นที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบของกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม ตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ รวมถึงโรงพยาบาลตำรวจมีหน้าที่รักษาคนไข้เพียงอย่างเดียว อีกทั้งพรบสุขภาพแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา เจ็ด ข้อมูลด้านสุขภาพของบุคคลเป็นความลับส่วนบุคคล ผู้ใดจะนำไปเปิดเผยในประการที่จะน่าจะทำให้บุคคลนั้นเสียหายไม่ได้ เว้นแต่การเปิดเผยนั้นเป็นไปตามความประสงค์ของบุคคลนั้นโดยตรง หรือมีกฎหมายเฉพาะบัญญัติให้ต้องเปิดเผย แต่ไม่ว่าในกรณีใดๆ ผู้ใดจะอาศัยอำนาจหรือสิทธิตามกฎหมายว่าด้วยข้อมูลข่าวสารของราชการหรือกฎหมายอื่นเพื่อขอเอกสารเกี่ยวกับข้อมูลด้านสุขภาพของบุคคลที่ไม่ใช่ของตนไม่ได้ ทั้งนี้โรงพยาบาลตำรวจขอความร่วมมือสื่อมวลชน ในการเข้ามาทำข่าวในพื้นที่ ให้ระมัดระวังการนำเสนอภาพข่าวหรือภาพ เพื่อไม่ให้ไปกระทบสิทธิผู้ป่วยและประชาชนที่มาใช้บริการ ถูกหมดทุกถ้อยคำครับ ไม่มีตรงไหนผิดเลย ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจใช่ว่าจะขึ้นไปได้ทุกคน ยิ่งเป็นพื้นที่ควบคุมผู้ต้องขังด้วยแล้ว โอกาสจะกดลิฟต์ขึ้นไปเยี่ยมผู้ป่วยแทบเป็นไปไม่ได้เลย หากไม่ใช่ญาติหรือคนที่นักโทษอยากจะพบ เรื่องข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคลก็ถูกต้องครับ โรงพยาบาลมีหน้าที่ปกป้องผู้ป่วย จะเอาข้อมูลผู้ป่วยไปเผยแพร่ซีซัวโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ป่วยไม่ได้ ก็ไม่มีข้อสงสัยใดๆครับ เรื่องนี้เข้าใจได้ เพราะเป็นหลักสากล แต่ที่เข้าใจไม่ได้คือ ทำไมผู้ป่วยร้ายแรงอย่างนักโทษชายทักษิณถึงไม่ปกป้องตัวเองจากข้อสงสัยของผู้คนในสังคม ปล่อยให้เกิดความคลางแคลงใจ โรงพยาบาลตำรวจก็พูดได้ไม่เต็มปาก กรมราชทัณฑ์เองก็หันรีหันขวาง เพราะสังคมเชื่อไปแล้วว่านักโทษชั้น สิบสี่ คือนักโทษเทวดา ได้รับการปกป้องจากหน่วยงานของรัฐและรัฐบาล วันนี้หากนักโทษชายทักษิณหรือตระกูลชินวัตรขออนุญาตทางโรงพยาบาลเชิญสื่อขึ้นไปเยี่ยมนักโทษชายทักษิณที่ชั้น สิบสี่ ความแคลงใจมันก็จบ แน่นอนครับ ภาพนักโทษชายทักษิณจะถูกเผยแพร่และจะเป็นการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชนโดยทั่วไปว่าป่วยหนักจริง ต้องนอนโรงพยาบาลตำรวจเพื่อรักษาตัวต่อไปจริง ขอย้ำนะครับ หากมีการเชิญสื่อไปเยี่ยมจริง ภาพที่ออกมานักโทษชายทักษิณคือผู้ป่วยหนัก ที่ไม่สามารถส่งกลับเรือนจำได้ เพราะมีโอกาสเป็นตายเท่ากัน เนื่องจากแพทย์และเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ในสถานพยาบาลของกรมราชทัณฑ์ไม่อาจรับมือได้ ฉะนั้น นักโทษชายทักษิณจึงไม่ใช่ผู้ป่วยอยู่ระหว่างการพักฟื้น เพราะขั้นตอนนี้ถือว่าเลยวิกฤตไปแล้ว เมื่อนักโทษชายทักษิณเลือกที่จะไม่ปกป้องตัวเอง ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกตั้งคำถามว่าป่วยจริงหรือไม่ ยังอยู่ห้อง วี ไอ พี ชั้น สิบสี่ หรือเปล่า รวมไปถึงความไม่ไว้วางใจโรงพยาบาลตำรวจ กรมราชทัณฑ์ กระทรวงยุติธรรม ไปจนถึงรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคแกนนำ ทั้งหมดถูกสงสัยว่ารวมหัวกันช่วย ไม่ให้นักโทษชายทักษิณติดคุกแม้แต่วันเดียวหรือไม่ ไม่มีใครทราบได้ครับว่า กรณีนักโทษชายทักษิณจะพัฒนาไปถึงไหน จะซ้ำรอยสมัยยิ่งลักษณ์ลักหลับกฎหมายนิรโทษโกงสุดซอยหรือเปล่า จะเป็นจุดเริ่มต้นนำพาประเทศกลับเข้าสู่ความขัดแย้งรอบใหม่หรือไม่ แต่ที่เห็นในวันนี้คือ การฟื้นตัวของระบอบทักษิณ ความเหิมเกริมไม่ใส่ใจความรู้สึกของประชาชน แม้จะอ้างว่าการดำเนินการทุกอย่างเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย และไม่ได้ทำเพื่อนักโทษชายทักษิณคนเดียวเท่านั้น อย่าลืมนะครับ ความชอบธรรม มิได้ยึดหลักนิติธรรมเพียงอย่างเดียว แต่ยังยึดคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม และธรรมาภิบาล หากนักโทษชายทักษิณไม่ติดคุกเลยแม้วันเดียว จะเป็นการขาดความชอบธรรมอย่างรุนแรง และการขาดความชอบธรรมนี้เอง จะตราหน้านักโทษชายทักษิณไปจนตาย ไม่มีทางที่คนโกงจะได้รับการอภัย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty